ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.เสนออีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ วันนี้เราจะมานำเสนอการทำผีเสื้อจากผ้าพื้นเมืองนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ เมื่อเราทราบวัสดุอุปกรณ์แล้วนะคะ ขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำลวดสอดเข้ามาในดิ้นทอง สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ สอดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำท่อ PVC ท่อ PVC ก็จะมีหลายขนาดนะคะ ท่อ PVC จะมีหลายขนาด เราเลือกเอา ตัวเล็กตัวใหญ่เราเลือกได้นะคะ อันนี้ก็จะใช้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ3เซนนะคะ โดยนำท่อ PVC แล้วก็ใช้ลวด มาขดรอบท่อ PVC ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนรอบหนึ่ง อันแรกนี้หมุนรอบเดียวนะคะ อย่าหมุนหลายรอบ แล้วก็อันที่สอง นี่รอบที่สอง พอรอบที่สองปุ๊บเราจะหมุนหลายรอบหน่อยให้มันแน่นนะคะ เวลาเราบิดให้มันแน่น ให้มันรัดกับท่อ PVC ให้มันแน่น เสร็จแล้วจะได้ลักษณะอย่างนี้ออกมานะคะ แล้วเราก็ดึงออก ดึงออกมาเราจะได้ลักษณะอย่างนี้ ไอ้ส่วนที่มันยาวๆเราก็จะมาตัดออกให้มันเหลือพอประมาณ ให้มันเหลือพอประมาณลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแต่งเป็นปีกผีเสื้อ ก็คือเราก็จะดึงลักษณะไหนก็ได้ให้มันออกมาเหมือนผีเสื้อให้มันสวยงามนะคะ แต่งให้มันเป็นรูปปีกผีเสื้อ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะออกมาอย่างนี้ จับมาลักษณะอย่างนี้ แต่งให้มันเป็นปีกผีเสื้อนะคะ ทีนี้เราก็จะทำอีกอันหนึ่งเหมือนกัน เราจะทำผีเสื้อสองชั้นนะคะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ นำโครงปีกผีเสื้อทั้งสองอันเนี่ยมาจุ่มกาวนะคะ เวลาจุ่มกาวก็คือจุ่มให้ทั่ว อย่าจุ่มหนานะคะ จุ่มให้มันทั่ว จุ่มบางๆจุ่มให้ทั่วแล้วเราก็นำมาวางบนผ้านะคะ แต่อย่าให้กาวมันล้นปีกผีเสื้อนะคะ ให้จุ่มกาวบางๆให้มันทั่วให้มันสวยงาม เวลาเราวางเราก็ใช้หาเหล็กทับแล้วเราก็กดให้มันแนบนะคะอย่าให้มันอ้าขึ้น ให้มันแนบเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้สักหนึ่งคืนก็ได้มันจะได้แห้งดีๆนะคะเราทำทิ้งไว้แล้ววันหลังเราถึงมาประกอบเป็นตัวทีนี้พอเราทำพักไว้หนึ่งคืนแล้วก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะปีกผีเสื้อมันจะมีหลายขนาดแล้วแต่เราจะเลือกทำว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะจะได้ลักษณะอย่างนี้ถ้าเราพักทิ้งไว้หนึ่งคืนกาวมันจะแห้งเวลาเราตัดมันจะไม่หลุดขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะมาตัดตามโครงนะคะ ตัดตามโครงผีเสื้อที่เราแปะไว้นี่ ใช้กรรไกรตัดใช้กรรไกรคมๆนะคะตัด ตามรูปแบบ ของโครง นะคะตัดให้เนียนๆตัดให้ชิดเลยนะคะระวังจะไปตัดโครงมัน ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปนะคะ2ชิ้น เพราะเราจะทำผีเสื้อแบบ สองชั้นนะคะ เราติดกาวทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วกาวมันจะแห้งแล้วเวลาเรามาตัดมันจะไม่หลุดแต่ถ้าเราติดกาวทิ้งไว้แป๊บเดียวเวลาเรามาตัดแล้วมันผ้ากับโครงลวดมันจะหลุดออกจากกันนะคะอันนี้มันจะไม่หลุดมันจะแน่นมากเลย สาเหตุที่เราใช้ลวด สอดเข้าไปในดิ้นทองเพราะว่าดิ้นทองเวลาเรานำมาติดกับผ้ามันจะแน่น มันจะแน่นกว่าติดกับลวดเฉยๆนะคะถ้าเราเอาลวดมาแปะเลยมันจะไม่แน่นเหมือนเราหุ้มดิ้นทองอีกรอบหนึ่ง ตัดแล้วจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ2ชิ้น ออกมา จะเป็นลักษณะอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือนำปีกผีเสื้อมาประกอบกันนะคะโดยนำมาสอดใส่กันอย่างนี้ สอดใส่กันแล้วเราก็บิดตัวนี้ให้มันแน่น บิดใส่กันให้มันแน่น ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะมันก็จะอยู่ เราใช้ตัวนี้ช่วยก็ได้นะคะใช้ครีมปากจิ้งจกช่วยบิดก็ได้ พอบิดให้มันแน่นแล้วเราก็จะล้มลง นะคะล้มลงให้มันดูเป็นผีเสื้อสวยงามนะคะเสร็จแล้วตัวนี้ถ้ามันเหลือเยอะๆเราก็ใช้ครีมตัดลวดเนี่ยตัดออกสำหรับตรงนี้นะคะ ใช้ครีมตัดลวดตัดออก ตัดแต่งให้มันสวย ก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้ นะคะผีเสื้อสองชั้น เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปแล้วเราจะมาทำตัวผีเสื้อนะคะการทำตัวผีเสื้อของเราเราจะใช้รังไหมสองรังนะคะมาทำเป็นหนึ่งตัว อันแรกก็คือ ตัดหัวผีเสื้อ นะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้ ความยาวของรังไหมตัดประมาณนี้ตัวนี้ก็คือตัวผีเสื้อตัวผีเสื้อนี้เราจะใช้เต็มรังนะคะเสร็จแล้วเราจะใช้ปืนกาว ยิงไป ทากาวไปรอบๆนะคะ แล้วใส่ตัวนี้สอดตัวนี้เข้าไป ก็จะเป็นลักษณะของหัวผีเสื้อ นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้กาวทา เพื่อแปะตาผีเสื้อ เสร็จแล้วเราก็จะเอาลูกปัดสีดำ สองลูกมาแปะเป็นกาวเอามาแปะเป็นตาผีเสื้อนะคะ นี่ออกมาจะได้ลักษณะอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเติมหนวดให้กับผีเสื้อเติมหนวดก็คือเราจะใช้ลวดทองนะคะ ลวดทองความยาวก็จะประมาณ8 เซนที่เราใช้หรือว่าตามความเหมาะสม นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก ตามความเหมาะสมตาม นะคะ เราก็จะใช้ครีมปากจิ้งจกบิดงอที่ปลายลวดนิดหนึ่งเพื่อให้มันเป็นงองอ นี่ใช้ครีมปากจิ้งจกปิดอย่างนี้ นะคะเสร็จแล้วจะได้ลักษณะอย่างนี้ จะได้ลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเราก็นำมา ยิงกาวใส่ เพื่อให้เป็นหนวดผีเสื้อนะคะ นี่เราก็แปะลงไปเราใช้กาวร้อนเราใช้กาวยิง แปะลงไปเลยมันก็จะอยู่แล้วก็ดัดหน่อยนึง นะคะดัดหนวดผีเสื้อหน่อยนึง นี่จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้กาวมันแห้ง เมื่อกาวแห้งมันก็จะอยู่ มันจะไม่หลุดนะคะพอกาวแห้งปุ๊บ เราก็จะนำมา ใช้กาวยิง ใช้กาวยิงนี้ยิงใส่ตัวนี้เลยนะคะ ยิงไปเลย ใช้กาวร้อนยิงใส่ไปแล้วก็นำตัวผีเสื้อที่เราทำเสร็จนี้มาแปะ นี่มาแปะให้สวยงามกะตำแหน่งมันให้ดีนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ออกมาเป็นตัวผีเสื้อเป็นผีเสื้อ นะคะ ขั้นตอนต่อไปถ้าเราทำเข็มกัด เราก็นำเข็มกัด มายิงใส่ นะคะติดใช้เข็มกัดติดข้างล่างนี่ใส่เลย แปะเข็มกัดเข้าไป ปล่อยไว้ให้แห้งนะคะ ปล่อยไว้ให้แห้งแต่ถ้าเราจะทำเป็นกิฟก็คือ เราก็นำกิฟที่เรา หามาได้เราก็ยิงปืนกาวใส่ ยิงกาวใส่นะคะ ยิงกาวใส่เสร็จแล้วเราก็นำมาติด ทิ้งไว้ให้กาวมันแห้ง เราก็จะได้ กิฟ ได้เข็มกัด ผีเสื้อจากเศษผ้าง่ายนิดเดียว เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนการทำผีเสื้อจากผ้าพื้นเมือง ครั้งต่อไปอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆโปรดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ